เมื่อเรามีบางสิ่งเกิดขึ้นมีความคาดหวังเกี่ยวกับตัวเอง ความผิดพลาดหลายๆคนอ่ะพอมีความคาดหวังเกิดขึ้น ไม่เป็นไปตามที่เราหวังแล้วเราก็ เสียใจ แล้วเราก็โทษตัวเอง แล้วเราก็ตัดสินตัวเอง คือพอเราตัดสินตัวเองปุ๊บบางคนก็ไปพิสูจน์แล้วจะแสดงออก3ทางค่ะ พิสูจน์ตัวเองว่าฉันไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น บางคนก็ยอมแพ้ไปเลย หรือบางคนก็กลบเกลื่อนตัวเองไปเลย สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เวลาเราทำพลาดมันผิดกันได้ มันพลาดกันได้ ขับรถแล้วฉันมีอุบัติเหตุ แล้วฉันทำให้รถเสียหาย เป็นเรื่องปกติ การทำงานฉันอาจทำงานพลาดได้ เป็นเรื่องปกติ เพราะฉันจะได้เรียนรู้ นี่คือวิธีการของการเติบโตค่ะ ถ้าคุณเกิดมาแล้วคุณไม่เคยผิดหวังเลยอ่ะ อันนั้นผิดปกตินะคะ มันไม่มีใครบนโลกนี้อะค่ะ ที่เกิดขึ้นมาไม่ผิดหวังยกเว้นคนที่กลบเกลื่อนความผิดหวังของตัวเอง